ใช้เวลานานเป็นเดือนถึงห้าเดือนกว่าจะทำให้ผิวอันนี้คืนกลับสภาพปกติได้นะคะ คิดดูจากอันนี้นะคะ คนไข้ก็กลับมา follow up อยู่เรื่อยๆจนถึงสิบเดือนนะคะ บางอันทำให้เกิดสีผิวหนังที่ผิดปกติ อันนี้เนี่ยคือเกิดจากการกรอผิวด้วย Laser โดยที่ใช้พลังงานที่ไม่เหมาะสม แล้วก็เลือกคนไข้ที่ไม่เหมาะสมนะคะ บางทีมันเป็นได้ทั้งจุดดำๆ บางอันเป็นจุดขาวๆ เพราะเราทำลายเม็ดสีคนไข้ไปอย่างถาวร รอยดำที่เข้มขึ้นเราเจอได้บ้าง แต่ว่าพวกนี้เนี่ยสบายใจทิ้งไว้สักพักหนึ่งบางทีมันจะหาย รักษาดีๆก็หาย แต่จุดสีขาวๆที่เป็นบางทีหายยากมาก ไม่รู้จะทำยังไงนะคะ สาเหตุก็อย่างเช่นเลือกใช้เครื่องไม่ถูก เหมือนกัน เอาเครื่องอย่างนึงไปยิงอีกอย่างนึง ตั้งพลังงานไม่ถูก เครื่องไม่ได้มาตรฐาน เครื่องบางอันเนี่ยเป็นเครื่องแบบกระเป๋าหิ้วเลย เคยเห็นแล้วบอกเป็น Laser เอามาตั้งบนโต๊ะแล้วก็ยิง พลังงานบางทีมันออกมาไม่เท่ากับสิ่งที่มันบอก หรือว่าอาจจะเกิดจากตัวคนไข้เองที่ไปโดนแดดจากหลังจากการทำ Laser ซึ่งอันนี้ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนไข้มาหาหมอผิวหนัง เราจะมีความรู้ที่จะบอกคนไข้เตือนกันไว้ก่อน เลือกคนไข้ให้ถูก แล้วก็บอกว่าหลังทำ Laser จะต้องมีการประพฤติปฏิบัติตัวยังไง เพื่อไม่ให้เกิดผลข้างเคียงนะคะ บางทีทำเยอะแล้วก็ลึกมากจนกลายเป็นแผลเป็น แผลเป็นพวกนี้อยู่ตลอดนะคะ ไม่หาย แล้วก็เราเจอบ่อยขึ้นเรื่อยๆ หลังๆเนี่ยเราได้ข่าวมาเยอะมากว่ามีเหมือนกับแม้แต่คนที่ไม่ได้เป็นหมอเองเนี่ยก็เอาเครื่องมาเสร็จแล้วก็เอามาเหมือนกับตั้งแล้วก็ยิงกันไป รับยิงกันเม็ดละสามสิบบาทห้าสิบบาทอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เกิดเคสอย่างเงี้ยมาที่โรงเรียนโรงเรียนแพทย์หรือมาที่โรงพยาบาลมาเรื่อยๆนะคะ บางคนขึ้นเป็นจุดแบบนี้ อย่างกรณีของคนไข้คนนี้เดี๋ยวขออนุญาตชี้ให้ดูอย่างเงี้ย จริงๆแล้วตรงนี้คนไข้เป็นปานแดง แต่ว่าคนที่ยิงเนี่ยเอา Laser ที่ไม่ได้เหมาะสำหรับการกำจัด เส้นเลือดมายิงคนไข้ เอา Laser ชนิดคาร์บอนไดออกไซด์ที่ทำให้เกิดแผล ยิงยังไงมันก็ออกไม่ได้ แล้วก็เกิดเป็นแผลเป็นตามมา ส่วนอันนี้เกิดจากการยิงไฝที่ยิงแล้วลึกเกินไปแล้วเกิดการติดเชื้อนะคะ การติดเชื้อเจอได้หลายอย่าง อย่างเมื่อกี้ก็เป็นได้ อันนี้เป็นการติดเชื้อเริม คนปกติอาจจะเป็นเริมได้เป็นครั้งคราว คราวนี้เนี่ยคนบางคนเนี่ยที่มีแนวโน้มจะเป็นเริม เวลาที่มาทำ Laser กรอผิวบางทีเกิดเชื้อเริมเนี่ยกระจายตามรอยแผลที่เป็นได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องแบบนี้เนี่ยขึ้นอยู่กับแพทย์ที่สามารถที่จะบอกคนบอกคนไข้หรือให้คำอธิบายคนไข้ว่าจะต้องดูแลรักษาตัวเองยังไง แล้วก็ขึ้นอยู่กับคนไข้เองด้วยส่วนหนึ่งที่ควรจะต้องบอกนะคะ อีกอันหนึ่งที่ท็อปฮิตแล้วก็ เราแถลงข่าวกันไปหลายรอบ คิดว่าไม่ต่ำกว่าหนึ่งครั้งนะคะ การใช้ไหมละลายเพื่อยกกระชับ การร้อยไหมเนี่ยฮิตกันมากๆ ฮิตสุดๆ นั่งเดินผ่านตามทุกสี่แยกจะมีคลินิกขึ้นป้ายว่ารับร้อยไหมนะคะ ที่เราเคยแถลงข่าวกันไปคือเราแนะนำว่าปัจจุบันเนี้ยที่คนร้อยไหมกันเนี่ยเขาใช้ไหมชนิดที่เรียกว่าโพลีไดออกซานอนหรือเรียกว่า พี ดี โอ พวกนี้เนี่ยเวลาอยู่ในร่างกายคนเนี่ยมันจะสลายไปภายในเวลา หกถึงแปด เดือน ส่วนใหญ่มาจากเกาหลี ก็คนก็จะพูดว่ายกกระชับ V shape แบบเกาหลี ส่วนใหญ่อาจจะเป็นพวกนี้ ปัญหาของการใช้ไหมละลาย จริงๆไหมละลายเราใช้กันอยู่แล้ว เวลาเราเย็บแผลมีแผลผ่าตัดอะไรเราก็ใช้ไหมละลายเย็บแผล เพราะเราบางทีเราไม่อยากจะต้องตัดไหม เย็บทิ้งเอาไว้เสร็จปุ๊บมันคนก็ละลายไปเอง แต่ปัญหาก็คือว่าเรามีการเอามาใช้อย่างผิดวิธี ไหมละลายพวกนี้เนี่ยได้รับการอนุญาตจากคณะกรรมการ อาหารและยาเรียกง่ายๆว่าอย.ให้นำเข้ามาในประเทศ หรือให้เอามาใช้ทางการแพทย์เนี่ยเพื่อการเย็บแผล ไปขอดูได้เลย ไม่มีไหมอันไหนที่ได้เขียนว่าอนุญาตให้ใช้เพื่อวัตถุประสงค์ในการยกกระชับผิว เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่อยู่ๆเราเอาสิ่งที่ไม่ได้รับการรับรอง อย่างสิ่งที่มันควรจะต้องเป็นเนี่ยเอามาใช้เหมือนกับเราเลี่ยงบาลีกันหมอคิดว่านี้ไม่ถูกต้อง มันต้องมีเหตุผลอะไรบางอย่างที่ทำให้อย.เนี่ยไม่ผ่าน หรือแม้แต่อเมริกา ยู เอส เอฟ ดี เอ ก็ไม่เคยให้การรับรองว่ามีไหมละลายชนิดไหนช่วยในการยกกระชับผิวได้ เหตุผลมันน่าจะมาจากหนึ่ง มันไม่มีหลักฐานทางวิชาการมากพอมันยกได้ อาการส่วนใหญ่อาจจะเกิดการบวมชั่วคราว แล้วทำให้รู้สึกเหมือนผิวมันตึงขึ้น หรืออันที่สองที่เขาไม่ผ่านอาจจะเป็นไปได้ว่ามันไม่ได้มีความปลอดภัยมากเพียงพอ ซึ่งเดี๋ยวจะคุยให้ฟังว่าเราเจออะไรบ้างนะคะ อย่างที่เรียนให้ทราบเมื่อกี้ ไม่มีหลักฐานยืนยันทางการแพทย์ เราเจอแค่ว่าผิวดูกระชับขึ้น แต่ก็กลับสู่สภาพเดิม แต่พวกนี้มักจะเกิดจากการบวมในช่วงแรกๆของของการใส่ เหมือนเวลาที่เราเย็บแผลทั่วไป คนที่ไปเย็บแผลส่วนใหญ่ก็จะมีผิวบวมดูตึงขึ้นชั่วคราว หลังจากนั้นมันก็จะทรุดกลับไปอยู่เหมือนเดิม แถมยังอาจเกิดการเจ็บ เพราะเราต้อง ร้อยเข้าไปทีละเป็นร้อยเส้นบนหน้าบางที บวมแดงช้ำ หรือบางทีร่างกายเราเนี่ยเกิดปฏิกิริยาต่อต้านไหม หรือเราปักเข้าไปเยอะๆบนหน้ามีเป็นสิบยี่สิบอันอย่างเงี้ย มันมีรูแล้วก็เกิดการติดเชื้อตามรูที่มันเกิดขึ้นบนผิว บางทีเห็นปมไหมแล้วพอถึงเวลาหายหายเป็นรอยบุ๋มๆ คราวนี้ ไหมละลายมีหลายแบบ มีแบบทั้งแบบมีเงี่ยงไม่มีเงี่ยง พวกนี้บางทีเราคลำได้เวลาที่คนไข้ไปร้อยมา คลำแล้วเจอตามบริเวณแก้มเป็นแทร็กยาวๆ เราเจอหลายราย <coughs> หลายรายเลยที่มาที่ศิริราช จากอาการตุ่มบวมแดงตามแนวการร้อยไหม ซึ่งพวกนี้บางทีเป็นการติดเชื้อ เชื้อมักเป็นเชื้อแปลกๆด้วย อย่างเช่นพวกเชื้อรา ซึ่งติดเข้าไปในผิวหนังบริเวณลึก บางทีเป็นแบคทีเรียที่รักษายาก ต้องกินยานาน หก เดือนถึง เก้า เดือน คนไข้บางคนแพ้ไหม ซึ่งพวกนี้มันแพ้ได้นะคะ โพลีไดออกซานอน อันนี้ตัวอย่างของปมไหมไม่แน่ใจว่าจะเห็นชัดไหม แต่อย่างเงี้ยค่ะ เราจะเจอได้ หรือคนไข้บางทีเจอเป็นตุ่มบวมแตกเป็นหนอง บางทีตุ่มใหญ่กว่านี้ก็มีนะคะ ตำแหน่งที่เจอบ่อยๆมักเป็นบนจมูก อีกอันหนึ่งที่ โฆษณากันเยอะเหมือนกัน ฉีดเมโส เมโสส่วนใหญ่ก็จะฉีดหลายๆอย่าง อันที่ดังๆก็คือฉีดสลายไขมันนะคะ ยาที่ใช้สลายไขมันที่เดี๋ยวนี้เราเจอกันว่ามีการเอามาฉีดกันเนี่ยคือกลุ่มสเตียรอยด์บางคนฉีดไฮยาลูโรนิเดสเป็นยาที่สลายคอลลาเจนแต่ทำให้ผิวมันดูยุบยุบไปเสร็จเราก็ไปบอกคนไข้ว่าผิวที่มันยุบไปเนี่ยคือคือคือไขมันที่หายไปซึ่งมันไม่ใช่ แต่มีสารอยู่บางอันที่นิยมใช้เพื่อสลายไขมันจริงๆคือฟอสฟาติดิลโคลีน ในประเด็นก็คือว่าสารพวกนี้เข้ามาในประเทศไทยสเตียรอยด์เป็นสารที่เราใช้อยู่แล้วแต่ไม่ควรเอามาฉีดเยอะเกินไปคิดดูขนาดทาอย่างที่อาจารย์สุวิรากรพูดเนี่ยคนไข้ยังผิวแตกลายเกิดผลข้างเคียงอย่างมากมายอันนี้นี่คือถึงขั้นเอามาฉีดเข้าไปตรงๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วว่าว่า มันจะเกิดอะไรขึ้นกับผิวของเราบ้างนะคะ ตัว ไฮยาลูริเดสและฟอสฟาติดิลโคลีนไม่ผ่านอย.เลยตัวฟอสฟาติดิลโคลีนเนี่ยผ่านหรือสารอื่นๆที่ฉีดแล้วโฆษณาว่าเพื่อสลายไขมันได้เนี่ยพวกนี้ถ้าเอาตัวกล่องหรือ label ของของฉลากมาดูเนี่ยอย.ไทยเนี่ยให้ผ่านหรือนำเข้ามาในประเทศไทยเพื่อใช้สำหรับการทา ไม่ได้เอาไว้ให้ใช้สำหรับการฉีดไปขอดูกล่องได้เลยถ้าสมมุติว่ามีที่ไหนบอกว่าฉีดเพื่อสลายไขมันขอดูแล้วดูว่าเนี่ยอันนี้มันเป็นสารอะไรถ้ามันเป็นสเตียรอยด์มันไม่ควรจะถูกฉีดถ้าไม่มีอย.นี่ยิ่งแล้วใหญ่ไม่รู้เอาอะไรมาฉีดให้เราอันสุดท้ายคือสมมุติว่าถ้าผ่านก็เขียนว่าให้ใช้เพื่อการทา อย่าลืมว่ายาทากับยาฉีดเนี่ยมันมี standard ในการผลิตต่างกันเพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าคุณเอายาทาเนี่ยมาฉีดเข้าไปในตัวเองคือยาทาเนี่ยคุณภาพหรือความสะอาดอะไรบางทีมันทำต่ำกว่ายาที่ใช้ฉีดถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเรากำลังเอาสารที่ไม่ได้รับคุณไม่มีคุณภาพพอเพื่อการฉีดมาฉีดเข้าไปใต้ผิวหนัง ไม่มีหลักฐานทางวิชาการว่ามีประสิทธิภาพหรือมีความปลอดภัยว่าฉีดสลายไขมันแล้วมันลดจริงๆหรือมันลดแล้วมันลดสวยหรือเปล่าหรือมันลดแล้วเป็นตะปุ่มตะป่ำแต่อันนี้คือสิ่งที่เราเจอ คือคนไข้มาด้วยอาการผิวหนังที่เป็นบุ๋มๆอย่างเงี้ย ตามหน้าท้องพอไปฉีดสลายไขมันมาด้วยยาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน คนไข้คนนี้เนี่ยตอนหลังเนี่ยมาที่ศิริราชเพิ่งอาทิตย์ต้นอาทิตย์ที่แล้วนี้เองวันอังคารที่ผ่านมาก่อนเราจะเริ่มประชุมวิชาการเราขอทำการตัดชิ้นเนื้อของคนไข้เราเจอเหมือนมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งเหมือนลักษณะเหมือนเยลลี่ยังค้างอยู่ในผิวของคนไข้อยู่นะคะ หรือบางคนทำให้เกิดเนื้อตาย ฉีดไม่ดีพวกนี้บางทีเนี่ยเราฉีดสารที่มันมีตะกอนที่มันใหญ่ขึ้นไปเสร็จแล้วเนี่ยมันเข้าไปอุดตันเส้นเลือดมันทำให้เกิดเนื้อตายได้เหมือนเวลาคนไข้ฉีด Filler เลยและอันนี้เป็นตัวอย่างของคนไข้คนหนึ่งนะคะที่ถูก เป็นเกิดเป็นเนื้อตายเพราะว่ามีการฉีดสารสลายไขมันเป็นวงกว้าง คราวนี้มาพูดถึงหัตถการอันที่มันฮิตฮิตหรือว่าทำกันอยู่เป็นปัจจุบันน่ะผ่านทำได้แต่ก็ยังเกิดผลข้างเคียงคือ botulinum toxin แล้วก็ Filler พวกนี้เนี่ยจริงๆในความเป็นจริงเนี่ยเราฉีดกันอยู่แล้วนะคะยาทั้งหมดก็ผ่านอย.หมอที่หมอที่ฉีดก็ต้องได้รับการฝึกเพื่อการฉีดโดยเฉพาะแต่ก็ยังมีผลข้างเคียงซึ่งจริงๆเราอยากจะเตือนประชาชนว่ามันเกิดได้นะคะ อันที่เจอบ่อยๆก็อย่างเช่นมีการบวมหรือมีการช้ำนะคะ ฉีดไปแล้วมันกระจายไปที่อื่นก็อาจจะทำให้เกิดหนังตาตกหรือปากเบี้ยวนะคะ ถ้าจำได้อาจจะเมื่อหลายปีก่อนอาจจะมีกรณีดาราที่ออกมาโวยวายทำท่าว่าจะฟ้องหมอในกรณีที่ว่าฉีดแล้วเกิดหนังตาตก แต่จริงๆอันนี้เป็นผลข้างเคียงที่เราเจอได้อยู่แล้ว คราวนี้หลังๆพอการฉีดกรามเนี่ยมันเกิดฮิตขึ้นมาเนี่ยไปทำหน้าเรียวเคยเคยได้ยินกันถูกไหมคะ ฉีดโบทูลินัมท็อกซินเพื่อทำให้เกิดการหน้าเรียว เราก็มีตัวอย่างเคสคนไข้บางคนเหมือนกันที่ฉีดเป็นระยะเวลานานๆเนี่ยแล้วเราเจอปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น เห็นว่าพอฉีดไปอันนี้คือหนึ่งปีหลังจากที่ฉีดอย่างต่อเนื่องเราเห็นว่ามันมีก้อนอยู่ก้อนหนึ่งเนี่ยโผล่ออกมาตรงตำแหน่งแถวๆนี้ อันนี้เนี่ยจริงๆไม่ได้เกิดจากการฉีดโบทูลินัมท็อกซินนะคะ ไม่ได้ทำให้เกิดสาเหตุนั้น แต่เพียงแต่คนไข้เองเนี่ยมีต่อมน้ำลายตรงตำแหน่งเนี่ยที่มันโตผิดปกติอยู่ เสร็จแล้วเนี่ยพอเราฉีดโบทูลินัมท็อกซินทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยมันฝ่อเล็กลงไป มันเลยเห็นไอ้ต่อมน้ำลายที่มัน โตเนี่ยค้างอยู่ เพราะฉะนั้นหลังๆเนี่ยเราก็ต้องตรวจคนไข้มากขึ้นว่าเวลาที่ฉีดเนี่ยตกลงมันเป็นกล้ามเนื้อจริงๆ หรือที่โตเนี่ยมันเป็นโตจากต่อมน้ำลาย เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยพอกล้ามเนื้อมันเล็กมันยิ่งเห็นเป็นก้อนหน้าเป็นคลื่นชัดเจนนะคะ สุดท้ายจะเป็นผลข้างเคียงจากการฉีด Filler ซึ่งจริงๆแล้วเมื่อตอนประมาณปีที่แล้วนะคะ เราได้มีการแถลงข่าวเกี่ยวกับเรื่องตาบอด หรือว่าเนื้อตายจากการเกิด Filler จากการฉีด Filler เนี่ยมาแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเอามาทบทวนให้ฟังกันอีกเล็กน้อยนะคะ ว่าผลข้างเคียงที่เราเจอได้เนี่ยเราเจอได้ทั้งอาการแดงบวมช้ำนะคะ บางคนเนี่ยเจอเป็นก้อนหรือเกิดการอักเสบบริเวณที่ติดบริเวณที่ฉีดเข้าไป ซึ่งพวกนี้ส่วนหนึ่งเนี่ยเกิดจากการที่ฉีดอย่างไม่สะอาด หรือบางทีใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันไม่ไม่ถูกต้องไม่ผ่าน บางทีก็ซื้อจากอินเทอร์เน็ตมา แล้วบอกว่าเป็น Filler แล้วก็เอามาฉีดกันนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของคนที่เกิดการอักเสบ แล้วก็มีการติดเชื้อเป็นหนองไหลออกมาจากตำแหน่งบริเวณที่ฉีด พวกนี้เนี่ยมักจะหายและลงเอยโดยการเป็นแผลเป็นในตำแหน่งนั้น เพราะว่าการติดเชื้อมันลงไปยังผิวหนังชั้นลึกนะคะ อันนี้คือการติดเชื้อแบคทีเรียหรือเชื้อราบนจมูกนะคะ ทำให้เกิดเป็นก้อน เคสนี้ยังกินยาอยู่อีกเป็นปี และยังต้องมารักษารอยแผลเป็นอีกนะคะ Filler ถึงแม้จะเป็น hyaluronic acid เกิดอาการแพ้ได้ ถึงแม้จะเจอไม่บ่อย เวลาแพ้เนี่ยมักจะเกิดการบวมในตามตำแหน่งบริเวณที่ฉีด เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดผลข้างเคียงจากการเกิดจากการฉีด Filler เนี่ยควรจะพบแพทย์ผิวหนังผู้เชี่ยวชาญ เพราะเราจะวินิจฉัยได้และเรามีเครื่องมือในการวินิจฉัย ยกตัวอย่างคนไข้คนนี้ อันนี้คือหน้าตาของคนไข้ก่อนที่จะไปฉีด Filler บริเวณขมับนะคะ หลังจากฉีดแค่ สี่สิบแปด ชั่วโมงมันเริ่มบวมขึ้น บวมเสร็จปุ๊บ เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงยิ่งบวมใหญ่ เก้าสิบหก ชั่วโมงเนี่ยบวมเป็นเหมือนกับ หน้าบวมฉึ่งอยู่ตรงตำแหน่งบริเวณนั้น บวมเนี่ยลงมาจนถึงตามกรามหรือตรงคาง คราวนี้ปัญหาก็คือพวกนี้มันวินิจฉัยยาก ถ้าไม่ใช่โรงเรียนแพทย์ที่สามารถทำการตรวจว่าคนไข้แพ้จริงหรือไม่เนี่ยไม่สามารถตรวจได้ คนไข้จะถูกส่งไปรักษาด้วยอาการอย่างอื่น หรือคิดว่าเป็นอย่างอื่น เพราะบอกว่าฉีด Filler ตรงขมับทำไมมันบวมมาทั้งหน้าอาจจะไม่เกี่ยว เพราะฉะนั้นกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ควรจะต้องมาฉีดสลาย Filler อย่างทันที เพราะถ้าไม่อย่างนั้นทิ้งไว้ในร่างกายจะเกิดอาการแพ้แล้วก็เกิดการบวมขึ้นเรื่อยๆ คนไข้บางคนถึงขั้นหายใจไม่ออก หรือว่าเกิดการบวมบริเวณปากหรือคอลำคอนะคะ หายใจไม่ออกอาจจะถึงขั้นเสียชีวิตได้ กรณีศึกษาที่เราเตือนกันตอนที่ปีที่แล้วก็คือการฉีดแล้วเกิดเนื้อตายหรือเกิดตาบอดนะคะ เป็นเพราะมีการฉีดเข้าไปในเส้นเลือด หรือมีการฉีด Filler ปริมาณเยอะ จนกระทั่งมันไปล้อมเส้นเลือดอยู่ ทำให้เส้นเลือดมันเกิดการอุดตัน เหมือนมีการถูกบีบจากภายนอกนะคะ คนไข้อาจจะมาใหม่ๆ เหมือนจมูกเป็นสิวเลย หมอวินิจฉัยไม่ได้ หมายถึงหรือผู้ที่ไม่เชี่ยวชาญ คนไข้เองก็อาจจะบอกไม่ได้ แต่อันนี้เนี่ยคืออาการเริ่มแรกๆแล้ว เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณฉีด Filler ไปในตำแหน่งไหนเนี่ย แล้วเกิดมีตุ่มหนองเกิดขึ้นในบริเวณนั้น มันต้องมีอะไรสักอย่างที่ผิดปกติ ควรกลับไปหาแพทย์คนที่ฉีดโดยด่วน อย่าเพิ่งคิดว่ามันเป็นสิวธรรมดาหรืออะไรอย่างเงี้ย พวกนี้บางทีรีบมาเรารักษาได้เร็วนะคะ อันนี้คือตัวอย่างของคนไข้ที่ฉีดแล้วเกิดเนื้อตายขึ้นมาตามตำแหน่งบริเวณนั้น อันนี้เป็นตัวอย่างอีกอันนึงของการเกิดเนื้อตาย มันมักจะลงเอยด้วยการเกิดแผลเป็นหรือเป็นหลุมตามตำแหน่งที่เกิดเนื้อตายนั้นด้วยนะคะ คนไข้บางคนเนื้อตายเป็นบริเวณมาก แล้วก็ฉีดเข้าไปในเส้นเลือดตรงบริเวณที่ไปเลี้ยงจอประสาทตา คนไข้ตาบอด ออกข่าวไปแล้วหลายรายนะคะ คนไข้ที่ฉีด Filler ในประเทศไทยเนี่ยแล้วเกิดตาบอดในปัจจุบันนี้เนี่ยเราไม่รู้จำนวนที่แท้จริง แต่เท่าที่เราทราบได้จากการที่มีคนไข้มารักษาในโรงเรียนแพทย์ในมือของหมอผิวหนังเนี่ยมีประมาณ แปด รายจนถึงตอนนี้ แต่เราเชื่อว่าอัตราการเกิดอุบัติการณ์ตาบอดที่แท้จริงเนี่ย มีมากกว่านี้แน่ๆ ในประเทศไทยนะคะ ในเกาหลีมี สี่สิบสี่ ราย ในอเมริกามี สาม ราย อันนี้คืออันที่เมื่อกี้แจ้งไปแล้วนะคะ ทั้งเนื้อตายและ Filler เนี่ยเนื้อตายหรือว่าตาบอดเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยมีรายงานในวารสารทางการแพทย์อย่างน้อยประมาณ หกสิบเอ็ด รายนะคะทั่วโลกนะคะ ตำแหน่งที่ทำให้เกิดปัญหาบ่อยที่สุดคือการฉีดจมูก และไม่น่าเชื่อคือตำแหน่งบริเวณร่องแก้ม หลังๆเนี่ยสมาคมแพทย์ผิวหนังเราออกมาพยายามที่จะประชาสัมพันธ์ในเรื่องที่ว่าขอ ความกรุณาแพทย์หรือว่าคนไข้เนี่ยอย่าฉีด Filler ที่บริเวณจมูกนะคะ อันนี้คืออันที่เมื่อกี้ได้กล่าวไปแล้วนะคะ เรื่องเอ่อจาก ในเคสรายงานที่เกาหลี แล้วก็รายงานที่สหรัฐอเมริกา ตำแหน่งที่ทำให้เกิดตาบอดบ่อยที่สุดคือการฉีดแถวๆบริเวณหว่างคิ้ว จริงๆมันก็คือดั้งจมูกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นแถวนี้คือเป็นเขาเรียกว่าเป็น danger zone หรือเป็น area ที่อันตรายที่สุดที่ที่จะฉีดนะคะ ทำไมเวลาที่ฉีดจมูกแล้วมันถึงไปที่ตาแล้วเกิดตาบอดได้เป็นเพราะเส้นเลือดที่มันเลี้ยงหรือมันวิ่งอยู่แถวๆนี้ มันไปเลี้ยงจอประสาทตาด้วยคราวนี้จอประสาทตาเนี่ยเป็นอวัยวะที่ไวต่อการขาดเลือดมากคุณขาดเลือดแป๊บเดียวเนี่ยจอประสาทตาจะตายหลังจากตายแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะ recover คืนกลับมาได้เพราะฉะนั้นคนไข้ที่ตาบอดจากลักษณะการขาดเลือดไปเลี้ยงจอประสาทตาเนี่ยการตายเกิดขึ้นนี่คือถาวร ตั้งในแปดรายที่มาที่เราเนี่ยรู้สึกว่าจะมีแค่รายเดียวเองที่เราสามารถที่จะ ที่จะเนื่องจากคนไข้มาหาเราเร็วเป็นเคสเดียวเองที่สามารถที่จะทำให้เขาเนี่ยกลับมามองเห็นได้แต่นั่นหมายความว่าคุณจะต้องมาถึงโรงพยาบาลเนี่ยภายในเวลาเก้าสิบนาทีถ้าไม่อย่างนั้นไม่มีทางที่เราจะ recover จอประสาทตาที่มันขาดเลือดไปแล้วเนี่ยให้กลับมามองเห็นใหม่ได้ ก่อนจะ จบหรือว่าผ่านไปถึงอาจารย์เวสารัตน์เนี่ยดิฉันมีข้อควรระวังแล้วก็คำแนะนำที่จริงๆเราในฐานะหมอผิวหนังเนี่ยอยากจะบอกกับสื่ออยากจะขอร้องวิงวอนสื่อให้ช่วยกันกระจายแล้วก็ไปถึงประชาชนด้วยเพราะเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องสำคัญไม่มีใครอยากให้อยากให้เกิดขึ้นนะคะ เวลาจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยหรือจะใช้เครื่องมืออะไรก็ตามเนี่ยจะฉีดท็อกซินจะฉีด Filler จะฉีดยาจะใช้ Laser หรือเครื่องมืออะไรที่จะมารักษาคุณเนี่ย ควรเลือกที่มันผ่านการรับรองจากองค์การอาหารและยา ไม่มีหรอกของดีราคาถูกบนโลกนี้ไม่ได้หมายความว่าหมอสนับสนุนให้คุณใช้ของแพง แต่เลือกของที่มันเหมาะสมกับราคาอย่างน้อยเนี่ยคือ ค่าใช้จ่ายที่แพงขึ้นมันมาจากอะไรมันอาจจะมาจากการวิจัยการลงทุนทำวิจัยหรือคุณภาพของผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ เราได้ให้ลิงก์ของเว็บไซต์ที่สามารถสืบค้นว่าผลิตภัณฑ์นี้หรือยานี้เนี่ยผ่านอย.หรือเปล่านะคะตามลิงก์ที่เราให้ไว้นะคะเข้าไปคีย์จริงๆถ้าไม่อยากจำลิงก์ก็ search ไปเลยองค์การอาหารและยาค้นชื่อยาค้นชื่อเครื่องมือนะคะเช็ครูปภาพรูปถ่ายบางทีเราฟังเขาเรียกว่าอย่างนั้นอย่างนี้จริงๆพอไปดูเครื่องจริงมันไม่ใช่เครื่องที่มันผ่านด้วยซ้ำเอาเครื่องปลอมมา เวลาจะทำหัตถการอะไรเนี่ยกรุณาทำกับแพทย์ เพราะว่าขนาดแพทย์เองเนี่ยทำหัตถการยังมีอัตราการเกิดผลข้างเคียงได้อยู่แล้วอันนี้เป็นเรื่องปกติ ยิ่งทำกับคนที่ไม่ได้เป็นแพทย์นี่ไม่ต้องพูดถึงว่าว่ามัน มันจะเสี่ยงมากน้อยขนาดไหน ถ้าเราอยากจะตรวจสอบว่าคนคนนั้นเป็นแพทย์จริงหรือเปล่ากรุณาเข้าเว็บอันนี้ของแพทยสภานะคะเพื่อตรวจสอบจะบอกได้เลยว่าหมอคนนี้ถ้าเป็นแพทย์จบปีไหนถ้ามีความเชี่ยวชาญพิเศษอันไหนมีบอกด้วยหมด เอ่อเห็นรูปหมอด้วยอย่าลืมบางคนนะใช้ชื่อเราไปเปิดคลินิกโดยที่ไม่เกี่ยวกับเราเลยเปิดมาเอาหน้าหมอคนละคนอย่างนี้มีมาแล้วมีคนเคยมาบอกมาแล้ว แต่ถ้าอยากจะตรวจกับหมอผิวหนังกรุณาเข้าเว็บ ที่อาจารย์สุริยกรแนะนำเมื่อกี้แต่จะมีส่วนหนึ่งเนี่ยเพื่อประชาชนเราเขียนว่าค้นหาแพทย์ผิวหนังคุณสามารถหาได้เลยว่าหมอผิวหนังในกรุงเทพมหานครมีกี่คนชื่ออะไรบ้างชื่อตรงไม่ตรงเรามีรูปถ่ายให้ด้วยเหมือนกันหมอคนนี้ตรวจที่ไหนอยู่ตรงไหนอย่างเงี้ยเราสามารถค้นหาได้นะคะ สถานพยาบาลที่เราจะไปรักษาเนี่ยควรจะต้องมีใบอนุญาตประกอบกิจการสถานพยาบาล ซึ่งพวกนี้จะมีรูปหมอเนี่ยติดเอาไว้ที่เป็นคนขอเนี่ยชัดเจน แพทย์ที่ทำการตรวจรักษารูปก็ควรจะต้องตรง แต่อันนี้จะเป็นในข้อยกเว้นในกรณีที่สมมุติถ้ามันมีคลินิกบางอันที่มีคนไข้หมอตรวจหลายๆคน แต่อย่างน้อยหมอคนที่ขอ เอ่อขออนุญาตประกอบการก็ต้องเป็นหมอที่ตรวจอยู่ในนั้น เพราะอย่างนั้นไม่งั้นกลายเป็นว่าเราไปซื้อใบนี้จากหมอคนไหนมาก็ได้ไม่มีใครที่จะรับผิดชอบเรา เพราะหลังๆมีนายทุนเนี่ย ใช้วิธีว่ามีการซื้อใบเนี่ยแล้วก็มาเปิดคลินิกเอง เพราะฉะนั้นคลินิกบางคลินิกไม่มีหมออยู่ในนั้นด้วยซ้ำ ถ้าไปใช้บริการแล้วไม่พบว่าคลินิกนี้มีใบอนุญาตกรุณาแจ้ง ที่สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศนะคะ หรือมีสายด่วนคุ้มครองผู้รับบริการสุขภาพอย่างเบอร์นี้แจ้งได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่กรุณามารับฟังในวันนี้นะคะ
ครับขอขอบพระคุณนะครับ คุณหมอรังสิมาอย่างมากเลย จะเห็นว่าเป็นดาบสองคมนะครับ มีทั้งข้อดีและก็มีผลข้างเคียงได้นะครับ ครับ ส่วนท่านวิทยากรท่านต่อไปนะครับ ท่านดรนายแพทย์เวสารัตน์เวสโกวิทนะครับ ท่านจะมาพูดนะครับเกี่ยวข้องกับเรื่องอันตรายนะครับ จากการใช้ ยาหรือผลิตภัณฑ์นะครับ ที่ไม่มีอย.นะครับ
คือ ผมอยากจะให้เราลองกลับไปย้อนคิดดูนิดหนึ่งว่าในปัจจุบันนี้มันมีการเปลี่ยนแปลงของเรื่องเกี่ยวกับ ภาพลักษณ์ค่อนข้างมาก ตอนนี้เนี่ยกลายเป็นว่าภาพลักษณ์มีความสำคัญกว่าอย่างอื่นใดทั้งสิ้นนะครับ ถ้าเราไปดูตามสื่อตามตามสิ่งต่างๆ ก็จะพูดว่าคนนี้สวยอย่างง้นอย่างนี้ไปผ่าหน้าพากันไปผ่าหน้าที่เกาหลี คือสิ่งต่างๆเหล่านี้มันมาจากสองทางด้วยกัน ทางที่หนึ่งเป็นทางของทางสื่อลักษณะทั่วไป ทางที่สองเป็นทางที่เราเรียกว่าเป็นโซเชียลมีเดีย ทั้งสองสองอย่างนี้มันทำให้ คอนเซ็ปต์ของการดูคนนี่เปลี่ยนไป ไปเน้นเกี่ยวกับเรื่องความงามเป็นหลัก พอไปเน้นความงามเป็นหลักเนี่ยมันก็จะมีผลิตภัณฑ์ต่างๆออกมาเยอะแยะในท้องตลาดเลยนะครับ คราวนี้เราจะถามว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆเหล่านี้ซื้อไปใช้จะทำให้เกิดโทษกับเรามากน้อยแค่ไหน ทำไมเราจะต้องมากังวลกับเรื่องพวกนี้ จะเห็นว่าทาง สมาคมแพทย์ผิวหนัง หรือว่าทางแพทยสภาทางราชวิทยาลัยออกมาโจมตีตลอดเวลา ก็จะมีคนมาต่อต้านบอกว่าเป็นการกีดกันบ้างกลั่นแกล้งสารพัดนะครับ แต่อยากจะให้เข้าใจนิดนึงว่าทำไมเราจะต้องมีกระบวนการเหล่านี้ ทั้งหมดเนี่ยก็คือเพื่อความปลอดภัยของผู้บริโภค อย่างที่ตะกี้ฟังกับจากท่านอาจารย์ทั้งสองแล้วจะเห็นว่าผลิตภัณฑ์ต่างๆพวกนี้เนี่ยก่อให้เกิดภาวะแทรกซ้อนได้ค่อนข้างเยอะนะครับ จากการที่อย.ไปตรวจจับก็เคยเจอหลายครั้งว่าคนที่ขายของตามโซเชียลมีเดียเราจะเห็นว่าถ้าเกิดเราไปตาม อินสตาแกรม ดาราคนไหนอยู่ดีๆก็จะมีคนโพสต์ขอฝากขายด้วยนะคะ ครีมหน้าใสครีมหน้าเด้งอะไรพวกนี้คือพวกนี้เมื่อไหร่อย.ตามไปจับปุ๊บเขาก็จะเปลี่ยนแพคเกจจิ้งใหม่ไปฝากขายใหม่เปลี่ยนชื่อเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนทุกอย่างก็ทำตามซ้ำไปเรื่อยๆเพราะว่าก็ครั้งหนึ่งขายก็คือได้เงินหลายแสนบางทีกระปุกหนึ่งเป็นหมื่นๆนะครับก็ซื้อกันตามอินเทอร์เน็ตทั่วไปนะครับและสารที่ใช้ก็เป็นอันตรายทั้งนั้นถ้าไม่กี่ปีก่อนเราอ่านข่าวเราคงจำได้ว่ามีเจ้าสาวจากเขมร